มาอีกแล้ว Nissan almera พร้อมโปรส่ง 3,000 บาทถึงตลอดสิ้นปี 65 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกับนิ้งเพชรคาร์เซ็นเตอร์กันนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะทักกันเข้ามาในเพจ Facebook นะคะ ว่าอยากดูรถ Eco Sport ซึ่งวันนี้นะคะนิ้งพามาชมกับรถ Nissan almera 1.2V ปี 2013 นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ และแถมยังเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกด้วย และคันนี้นะคะมีอิเล็กทรอนิกส์ CVT นะคะ บอกเลยเป็นนวัตกรรมของ Nissan ที่ว่าดีมากๆ สภาพโดยรวมนะคะถือว่าเลิศเลยนะ กระจังหน้าเขานะคะ ครอบด้วยโครเมียม พร้อมกับไฟหน้าและไฟตัดหมอก มีออปชั่นมาให้ครบๆ บอดี้ตัวรถของเขานะคะ เป็นสีเทาค่ะ และบอกเลยว่าสีเต็มๆริ้วรอยน้อย ในส่วนของแม็กยางนะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่ค่ะ ใส่ให้ดูแล้วน้อยแต่มากใช้งานกันได้อีกยาวๆค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่เขานะคะเป็นรถขนาดกลางค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ พื้นที่เก็บของใช้สอยนะคะ หรือแม้กระทั่งที่นั่งเองทำได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นด้านหลังนี้เองนะคะ ที่เก็บของอาจจะดูเล็กใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมไม่เลยค่ะ เปิดให้เข้าไปชมกันเลยพอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะพบกับแผ่นพลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันการเปื้อน สามารถนำออกไปเช็ดล้างได้ทำความสะอาดได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีผ้าด้านล่างและด้านล่างสุดนั่นเองนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับยางอะไหล่ที่มีมาให้คู่ตัวไปกับรถด้วยเลยค่ะ ขอพูดในเรื่องสมรรถนะคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซี 3 สูบแถวเรียง 69 แรงม้า ซึ่งบอกเลยค่ะประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน คันนี้นิ้งแนะนำมากๆ จะทำให้คุณใช้งานได้สะดวกสบายหาที่จอดง่าย และแถมช่วยให้คุณประหยัดค่าน้ำมันไปได้อีกหลายเท่าเลยค่ะ สำหรับกุญแจของคันนี้นะคะ เขามีกุญแจมาให้ 2 ดอกค่ะ และก็เป็นกุญแจรีโมทด้วย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ใช้งานง่ายๆ สะดวกมากๆค่ะ พอเปิดเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลยด้านใน แต่ก่อนอื่นเลยไม่ใช่แค่ชมด้านในนะคะ ให้ชมกันที่ประตูด้วย ในส่วนของประตูของเขานะคะ อย่างที่เห็นเลยเขาใส่เครื่องเสียงมาให้ด้วย ซึ่งคันนี้นะคะ เปิดฟังแล้วเสียงกระหึ่มเสียงดีใสๆ สายแต่งสายฟังเพลงจะพลาดไหวหรอ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆในวันนี้นะคะ บอกเลยเกียมมือกด F กันเข้ามาไวๆสำหรับเบาะคันนี้ทั้งคันเป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเบาะผ้านะคะ ต้องบอกเลยดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆ ให้ดูกันชัดๆไม่จกตาค่ะ คันนี้นะคะ อายุใช้งานประมาณ 9 ปี เบาะยังสวยเบาะยัง firm ซึ่งทำให้คันนี้นะคะ ดูไม่เก่าเลย นอกจากความสวยแล้วนะคะ ความปลอดภัยของคันนี้เขาก็มีมาให้ค่ะสำหรับที่พวงมาลัยนะคะ และด้านหน้าฝั่งคนนั่งมี Airbag ABS ที่มีมาให้ด้วยเลยนะคะ และย้ายไปดูกันที่เลขไมล์กันเลยเลขไมล์คันนี้นะคะ ขับน้อย เลขไมล์เพียง 127,000 โลเพียงเท่านั้นนะ ในส่วนของเรื่อง Entertainment ก็บอกเลยเขาก็ใส่หน้าจอมาให้ด้วย หน้าจอใหม่ หน้าจอสัมผัสที่สามารถฟังเพลงจากวิทยุ ใส่ CD เสียบ USB หรือเลือกใส่ SD card ก็ได้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีแอร์เป็นแบบแอร์ manual และต้องขอพูดถึงเรื่องเกียร์คันนี้กันหน่อยเลย เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์ CVT ซึ่งนอกจากจะช่วยรองรับการขับขี่ได้หลายรูปแบบแล้ว ยังจะมีประสิทธิภาพในการรักษารอบเครื่อง ให้คงที่และต่อเนื่องส่งผลให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั้นดีขึ้น หรือเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันนั่นเอง เอาล่ะ ฟังอย่างนี้ถูกใจกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของที่ยังมีคู่มือการใช้งานของรถ Almera โดยเฉพาะเผื่อมีข้อสงสัยสำหรับรถคันนี้ตรงไหนนะคะ สามารถเปิดอ่านได้เลย ถ้าให้พูดถึงว่าคันนี้นะคะ อะไรเป็นที่หนึ่งนิ้งต้องบอกเลยความสะอาดค่ะ แม้กระทั่งด้านบนเองนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยเปื้อนใด ๆ นี่ขนาดเป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมาก ให้ดูกันสดๆร้อนๆสำหรับกระจกทั้งสี่ด้านก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ สะดวกสบายมาก สุดท้ายแล้วนะคะ มาชมกันที่ที่นั่งด้านหลังกันบ้างเลยค่ะ ไปเริ่มกันที่ประตูกันก่อนเลย ประตูเขานะคะ เป็นประตูเดิมๆ และนิ้งก็ขอรับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักหรือจมน้ำมาแน่นอน รับประกันให้ได้เลย ประตูเดิมๆนะคะน็อตอยู่เดิมทุกจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปที่นั่งคันนี้ค่อนข้างกว้างมากๆ สามารถนั่งได้ประมาณ 3 คนไม่อึดอัด หลังคาเขาก็สูงนะคะ จะสูงถึง 170 180 คันนี้ก็ยังนั่งได้อยู่ จะไปเที่ยวไหนมาไหนคะ ที่เก็บของก็พร้อมที่นั่งก็พร้อมไปกันได้ทุกที่เลยค่ะ สำหรับราคาที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ บอกเลยถูกใจแน่นอนตัวนี้เองก็ชอบมากๆ แต่ให้ลูกค้าก่อนเลย ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 228,000 บาทเพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้ค่ะ ส่งเพียง 4,300 บาท แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ โปรช่วยส่งนะคะ ส่งเพียง 3,000 บาท ตลอดสิ้นปี 65 ไปเลย บอกเลยนะคะร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์เอาใจสุดๆ อยากให้คุณลูกค้ามีรถใช้กันค่ะ หน้าฝนแบบนี้ไม่เอานะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีรถสักคันรถเก๋งคุ้มฟ้าคุ้มฝนสักคันแล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง 3 สาขาในจังหวัดกำแพงเพชรได้เลย หรือถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ไม่ได้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรแน่นอนสิคะไม่ต้องมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรเลย เราก็มีบริการเซ็นบริการส่งรถถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหารถสวยๆ แบบนี้สักคันนะคะ พร้อมบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ